ครับเราก็ทำการเสริมรากให้กับต้นพุทราจีนเรียบร้อยนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นี่ก็คือแผลนะครับ แผลโคนต้นนะครับ เราเสริมราก ให้กับเขาไปเลยนะครับ ยังไงซะถ้า รากเขาเน่า <laughs> ก็ปล่อยให้เขาเน่าไป นะครับ ก็อาจจะได้ ต้นนี้ช่วยเสริมรากเข้าไป นะครับ แต่ว่าภาวนาอย่าให้เน่านะครับแต่เรากันไว้ดีกว่าเพราะว่า เราซื้อมาแพงต้นหนึ่งหลายพันนะครับแต่ถ้าเกิดเรารู้ลักษณะนิสัยของพุทราจีนเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่มีทางเน่านะครับเพราะว่าเรา 1ใส่ยากันเชื้อราไปแล้ว 2เราใช้ไตรโคเดอร์มา นะครับแล้วก็ดินพีสมอสดินปราศจากเชื้อโรค แล้วเราก็ ปิดมัดถุงอย่างดีไม่รดน้ำเด็ดขาด ในประมาณสัก 14-15 วันเราก็เปิดดูว่า มันแห้งไหมถ้าเกิดแห้งเราก็ใช้โป๊กกี้พ่นน้ำลงไปให้พอแค่ชื้นๆอย่าแฉะขอย้ำอย่าแฉะนะครับจนกว่ารากเขาจะงอก นะครับเราถึงจะทำการปลูกอีกต่อไป นะครับ นี่นะครับแผล เราเสริมแบบนี้ปุ๊บ ต้นนี้เรารดน้ำปกตินะครับไม่ใช่ว่าไม่รดน้ำนะครับเดี๋ยวตายอันนี้รดน้ำใส่ปุ๋ยปกตินะครับ แล้วเขาก็จะบำรุง ส่งน้ำเลี้ยงเข้ามาที่ต้นพุทราจีนต้นนี้นะครับ ช่วยกันอีกแรงหนึ่ง เพราะว่าต้นนี้รู้สึกว่า เมตรกว่าผมกลัวว่า มัวแต่รอราก มันจะ ไม่มีอาหารเลี้ยงพอนะครับ เราก็ต้องใช้ตัวนี้ส่งอาหารเลี้ยงเข้าไปที่ลำต้น แล้วเราก็ทำการฉีด ปุ๋ยบำรุงใบนะครับปุ๋ยพวก ปุ๋ยกล้วยไม้นะครับฉีดเดือนละครั้งนะครับอย่าเยอะนะครับ ผสมน้ำฉีดเดือนละครั้งนะครับอย่าเยอะ แล้วเราก็ใช้ไตรโคเดอร์มาฉีดพวกโคนต้นนะครับกันเขาเป็นลานะครับกันเป็นลาเราก็ต้องดูแลเขาละเอียดนิดนึงรอยแผล อย่าให้น้ำเข้านะครับ โอเคครับวันนี้เราก็จบการ อนุบาลหรือว่าชำ ต้นไม้เมืองหนาวสำหรับวันนี้ขอลาเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่ ต้องการข้อมูลใหม่ๆนะครับ ก็กด ติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อได้รับข่าวสารใหม่ๆส่งตรงถึงโทรศัพท์ของท่านโดยตรงเลยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามกันครับแล้วเจอกันในกลุ่ม ไม้เมืองหนาวนะครับกลุ่มลิลลี่ปลูกลิลลี่ไม้เมืองหนาวครับสวัสดีครับ